ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ สระว่ายน้ำนะครับ แต่อาจจะแปลกไปสักนิดนึง เพราะว่าสระว่ายน้ำที่ผมจะรีวิวนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำที่สามารถลอยได้นะครับ ซึ่ง จะเห็นจากในรูปนี้นะครับ ครับ ส่วนสำคัญของสระ จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันครับ คือ ทุ่นนะครับ จะเห็นเป็นสีฟ้าๆเนี่ย เป็นทุ่นตีน้ำกุ้งนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 16 ทุ่น นะครับ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือผ้าปูบ่อครับ ผ้าปูบ่อก็ ผมเลือกใช้ผ้าที่มีความหนาขนาด 0.5 ฮะโดยให้ร้านแสงอรุณผ้าใบเย็บขึ้นตามแบบ ครับ แล้วก็จะมีขนาดความกว้าง ของสระ ก็อยู่ประมาณ 4 เมตรนะฮะ ใกล้ๆ 4 เมตร ความยาวของสระก็ อยู่ใกล้ๆ 6 เมตรครับ ส่วนความลึกของสระนี่ ก็ 1.7 เมตรนะครับ เพราะว่าบ่อเลี้ยงปลาของผมเนี่ย มีอยู่ ลึกประมาณ 2 เมตรกว่าครับ แล้วก็ การติดตั้ง ก็ติดตั้ง แค่วันเดียวก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่า เพราะจะเห็นว่าจะมีไม้ไผ่เล็กๆผมปักไว้เพื่อต้องการให้อยู่กับที่นะครับ ให้สระ อยู่กับที่ แล้วก็จะได้ไม่โดนพวก ใบไม้หรืออะไร หล่นใส่ครับ ถ้าเกิด ใครคิดจะสร้างตามก็ได้นะครับ เพราะราคามันไม่แพง เพราะมีแค่2ส่วนแค่นั้นเอง ครับ ครับผมโอเคครับ ก็ จบการรีวิวแค่นี้ครับ